สวัสดีค่ะจะเจอกับโรเซ่เหมือนเดิมเหมือนเคยที่ช่องโรเซ่สล็อตนะคะและเป็นโรเซ่มาเกมสิ่งมหัศจรรย์ที่มีชีวิตชีวานะคะ
ここを
วันนี้พามาบุกป่าช้าเหมือนเดิม
彼岸花の花見にしましょう。
ซึ่งไม่ได้มานานมากเพราะช่วงเมื่อกี้มาบ่อยเกินมาบ่อยจริงๆทุกคนค่ะกลัวทุกคนจะเบื่อมาก แต่ว่าช่วงนี้ได้ยินแว่วๆมาว่าต้องกลับมาลองซะหน่อยเนาะอ่ะมา300ทำอะไรได้บ้าง แน่นอนว่า bet บาทได้นะคะ จัด auto ไปได้เลยนะคะ50หมุนบอกไว้เลยว่า step เดิมเนี่ยใช้ได้ตลอดกาลนะคะ ลองเชิงก่อนเนี่ยคือที่สุดละโนหนึ่งแล้ว bet บาทเนี่ย โอ้โห ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้โรเซ่กันด้วยนะ เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆ support กันนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆเนาะ
血を欲しがっているのか。
โอ้โห เปิดมา หมาป่าแตกเลยเหรอ
まだまだね。
จริงวะเนี่ย
私はこの山の鬼王。
เฮ้ย ไม่ธรรมดาว่ะ เรียบร้อย38 บาท <laughs> คำเตือนทุกคนอย่าลืมคำเตือนนะสำหรับน้องๆหนูๆท่านใดที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ หรือว่าท่านใดที่ประสบปัญหาทางด้านการเงินไม่ควรเล่นตามโรเซ่นะดูโรเซ่เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาแล้วยังไงโอ้โหเปิดมาเจอตัวแพงด้วยจะเสียดายตัวคูณยังไม่มาเนาะ โหจังหวะเมื่อกี้ถ้าคูณด้วยคงกรี๊ดสลบอ่ะ <laughs> โอ้ย ยังไงซะ
俺が先陣を切る。
จะป่ามาอยู่นิดหน่อย 1 บาท
いい夢を見た。
เก๋กรุบกรุบกริบนะจ๊ะ
俺が先陣を切る。
จังหวะนี้โอ้โห
これが見たかったの？
แกเจอผีญี่ปุ่นนะ คู่แข่ง
私はこの山の鬼王。
ดอกเมื่อกี้ เรียบร้อยโอ้โหแกถึงขั้น super mega นะ53 บาท ลุกเลย จังหวะเหมือนจะได้ บอกเลยว่า ไหลอีกเราจัด bet 2 บาทแน่3 บาท4 บาท5 บาท6 บาท <laughs> เราจะค่อยๆอัพ bet นะวันเนี้ย เฮ้ย พอพูดปุ๊บก็เงียบเลยเห็นปะ
血を欲しがっているのか。
จังหวะไม่เป็นใจเลยไม่โบบา
いい夢を見た。
เนี่ยไหลแล้ว ไป2 บาทไปเลย
血を欲しがっているのか。
เรียบร้อย สวยๆเอาแล้วดอกนี้
見つけたよ。
ลุ้นฟรีเกมด้วย ล่วงไม่ล่วงล่วงไม่ล่วง
まだまだね。
แตกสงัดไอ3หลุมนี่ไง3หลุมนี้ไงก่อนโอ้โห แก สุดท้ายแล้วเธอ อุ๊ย
血を欲しがっているのか。
เธอจะมาหลอกหรือเปล่า หลอกหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหแก มาให้เราลุ้นน่ะตั้งหลายรอบแล้วก็ไม่เข้าโอ้โห
私はこの山の鬼王。
ใจร้ายมาก ใจร้ายมากจริง จะได้ถอนหายใจมา ขอไป2 บาทหน่อยละกันอุ๊ยเธอ ขออนุญาตนะคะ เปลี่ยนคำพูดจาก bet 2 บาทเป็น3 บาทนะคะเพิ่งเห็นว่าแบบ บวกมาตั้ง100 กว่าบาทแล้ว แต่ไว้ใจไม่ได้นะทุกคนนะ ถ้ามันเงียบแบบนี้นานๆคือไว้ใจไม่ได้นะทุกคน มันนิ่งขนาดนี้แอบร้องไห้ได้เลยนะกระซิกกระซิกเลยนะ
これが見たかったの？
โอเคมาให้กำลังใจสักนิดหน่อย
いい度胸だな。
กรุบกริบค่ะ มีต่อไหมเอ่ยอยากให้กระเป๋าแตกบ้าง ทำไมเขาแทงนานโหดเข้าอ่ะ เฮ้ย ยังไง เอ้า โอ้โห แกมันนิ่งจัดเลย จังหวะนี้คือแบบ ยังไง ยังไงครึ่งแผงนี้เฮ้ยเฮ้ย
これが見たかったの？
อุ้ยจิ้งจอกมาแล้วมีไหลต่อด้วย
これが見たかったの？
เอา
俺が先陣を切る。
เจอวายกับผีญี่ปุ่นแบบนี้สวยๆเลยอะ scatter รอบนี้ให้โอกาสสักรอบแล้วกันจะลงไม่ลงจะลงไม่ลงดอกนี้
いい夢を見た。
เฮ้ย ไม่มาว่ะอ่ะอีก3หลุมให้โอกาสมา โอ้
私はこの山の鬼王。
ปวดผุดไม่ไหวแม่เอ้ย วันนี้ก้าวขาไหนลงจากเตียงวะเนี่ย ซุปเปอร์เมกา192 บาทโอ้ย เออ จะหาวแล้วเนี่ยเอาจริงปะ พอจะเงียบก็คือ เงียบเลยอะไรอย่างนี้หรอ
これが見たかったの？
เออสักที
いい度胸だな。
ขอร้องหน่อยดอกนี้เบ็ด5เลย โอ้โห ก้าวสวยๆครึ่งแผงล่าง
私はこの山の鬼王。
เรียบร้อยนะดอกเนี้ยจบนะ295เธอ กว่าจะมา ขออัพเป็ด5 บาทหน่อยแล้วกันนะ10หมุน ทีละ10หมุนบอกเลยแต่จะอัพขึ้นอัพลงค่อยว่ากันเป็นเรื่องของอนาคต
血を欲しがっているのか。
มา ถามว่าสูตรช่องนี้คือยังไงวะสูตรช่องนี้คือแบบเล่นแบบ safe ๆแบบไม่ค่อยมีสูตรแบบช่องช้างช่องช้างอะไรมากทุกคน
いい夢を見た。
โอ้โห เราเล่นเอาสนุกแล้วกัน
血を欲しがっているのか。
เอาสนุกเหรอไม่เอารวยเหรอ แล้วแต่นะว่าวันไหนจะเป็นยังไง กะไม่ค่อยได้ช่วงเนี้ย โอ้ย
いい度胸だな。
นิ่งจัดเลย
いい度胸だな。
นิ่งจัดเลยจ้า
食らいなさい。
เฮ้ย นิ่งจอบดอกนี้แบบ
いい度胸だな。
เน้นๆอีกแล้ว เอาแล้ว
見つけたよ。
ต้องมีซื้อฟีเจอร์นะจะซื้อให้มันจบๆไปเลย
これが見たかったの？
私はこの山の鬼王。
เรียบร้อย320อัพเป็นนิดนึงนะทุกคนนะนิดนึงว่างั้น อ่ะเป็น10 บาท10หมุนนะคะขอแค่10หมุนพอ จังหวะนี้คือแบบ ใจโลเลแล้วนะ
血を欲しがっているのか。
เหมือนเขาจะเข้าเยอะอะแต่
血を欲しがっているのか。
ไม่เท่าไหร่อะ อ่ะดอกนี้ต้องแพงแล้วป่ะถ้าสั่นขนาดเนี้ยดอกนี้ต้องแพงแล้วป่ะเกิดอะไรขึ้นแก ฮัลโหล ฮัลโหลเอาไง โอ้โห
血を欲しがっているのか。
ถ้าไม่แพงนะมีเรื่อง เนี่ยอีกล่องสุ่มเนี่ยมีเรื่องแน่ โอ้โหโอ้ย
いい度胸だな。
เราอยากได้แพงๆกว่านี้
私はこの山の鬼王。
โลภมากวะ <laughs> แก super mega 900 บาท10อุ้ย983อ่ะแต่900แต่หวังสูงกว่านี้เป็นงง เฮ้ยเอาไงดอกนี้
見つけたよ。
ถ้าไหลต่อฉันอัพ bet นะคะบอกก่อนเอาดิ
俺が先陣を切る。
bet 20เลย จอดแน่
見つけたよ。
เฮ้ยดอกนี้เล่น
まだまだね。
ขอเปิดเทอร์โบนิดนึงนะคะอยากให้มันจบ7หมุนอะแต่เราก็ไม่อยากจะเล่นนานเกิน
見つけたよ。
นาที โอ้ย ฟรีเกมมายั่วหลายรอบมากคือแบบหงุดหงิดแล้วนะมันไม่มีให้ซื้อฟีเจอร์ด้วยเดี๋ยวไปเล่นเกมอื่นเลยที่มันมีซื้อฟีเจอร์อะ
まだまだね。
โอ้โหว่ะ ยังไงเนี่ย โอ้โห
私はこの山の鬼王。
แล้วก็ไม่เข้า500
いい夢を見た。
ไหลปะแก ที่ไหลนะจบจอดค่ะแม่โอเคใครชื่นชอบคลิปนี้ของโรเซ่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe โรเซ่กันด้วยนะอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะวันนี้โรเซ่ขอตัวลาไปก่อนจะเจอกันใหม่ในวันถัดไปบ๊ายบายจ้า